สวัสดีค่ะ แม่แม่ที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องหนูแดงเล่าเรื่องกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้นิยายเสียงที่กำลังออนแอร์อยู่ มีชื่อเรื่องว่าน้องสาวแสนชัง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ขอเชิญรับชมและรับฟังในตอนใหม่ได้เลยค่ะ บทที่หนึ่ง พี่น้องต่างสายเลือด ปิยคุณตรงดิ่งกลับจากอังกฤษอีกหนึ่งอาทิตย์ให้หลัง ผิดจากที่บอกกับแม่บ้านเอาไว้ การปรากฏตัวของเขาไม่ได้สร้างความตกใจให้กับป้าส้มสักเท่าไหร่นัก มีแต่สร้างความกังวล เมื่อรู้ว่าเขาจะมาพักอยู่ที่บ้านในกรุงเทพแค่เพียงวันเดียว หลังจากนั้นจะบินตรงไปเชียงรายเพื่ออยู่กับครอบครัวใหม่ ไม่ให้กังวลได้อย่างไรล่ะ เพราะทุกครั้งที่ริมฝีปากหนาเอ่ยคำว่าครอบครัวใหม่ แววตาและน้ำเสียงของเขาไม่ได้บ่งบอกเลยสักครั้งว่ายินดีกับการได้รับสิ่งนี้เลยสักนิด ป้าส้มคอยดูแลเขามาตั้งแต่ยังเด็ก ทำไมจะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้หัวดื้อแค่ไหน ดื้อพอๆกับพ่อเขานั่นล่ะ ทั้งยังอารมณ์รุนแรง รักก็รักสุดหัวใจ เกลียดก็เกลียดสุดหัวใจ ไปสุดทุกทางใครห้ามก็ไม่ฟัง มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ห้ามปรามทั้งสองได้ นั่นคือแม่ของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วเท่านั้น ป้าส้มพอจะเดาออกเลยว่า ถ้าติยคุณไปเหยียบบ้านที่เชียงรายเมื่อไหร่ มีหวังปัตตภีได้ลุกเป็นไฟแน่ แล้วมันคงจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อติยคุณตั้งใจไว้แล้วว่า ทันทีที่เท้าเหยียบพื้นบ้าน เรื่องนี้จะต้องลุกลามใหญ่โต จนสองแม่ลูกพวกนั้นเก็บข้าวของออกจากบ้านเขาไม่ทัน ทว่าดูเหมือนแผนการจะไม่เป็นอย่างที่คิด ติยคุณยืนมองไปรอบๆตัวบ้านที่อยู่ใกล้กับไร่ชา ซึ่งพ่อเพิ่งสร้างใหม่หลังจากแม่ของเขาเสียชีวิตได้ไม่นาน มันเป็นสถานที่ที่ทัศนัยใช้หลบหนีจากความวุ่นวายและความเสียใจ แต่ไม่ว่าบ้านหลังนี้จะถูกสร้างขึ้นมาด้วยเหตุผลกลใด ติยคุณก็ไม่สนใจ นอกเสียจากกวาดสายตามองหาสิ่งมีชีวิตอีกครั้ง เพราะหลังจากที่รถแท็กซี่มาส่งเขายังหน้ารั้วบ้าน เขาก็ไม่เห็นใครโผล่หน้ามาต้อนรับเขาสักคน แม้ว่าจะกดกริ่งเรียกจนแทบจะพังคามืออยู่แล้ว ตกลงบ้านมีคนอยู่หรือเปล่า เงียบอย่างกับป่าช้า เขาอดคิดไม่ได้ มือกดกริ่งอีกหลายต่อหลายครั้ง ทว่าพอสิ้นเสียงกระหน่ำกริ่ง ก็ไม่มีเสียงอื่นใดนอกจากเสียงนกที่ร้องเจื้อยแจ้ว ไม่มีคนอยู่ แต่เขาค่อนข้างมั่นใจมากทีเดียวว่าจะต้องมีคนมาอยู่แน่ สังเกตจากรอบตัวบ้านที่มีการดูแลทำความสะอาดเรียบร้อย ถึงเขาจะไม่ได้เหยียบที่นี่นานนับสิบปี แต่ก็พอรู้จากป้าส้มมาว่าทัศนัยเองก็ไม่ได้มาที่นี่บ่อยนัก และเพราะไม่ได้มาบ่อย จึงปล่อยให้รกร้าง จนป้าส้มเผลอบ่นกับเขาบ่อยๆ เวลาเขาโทรกลับมาที่เมืองไทย ว่าเสียดายที่ทัศนัยไม่เคยไปดูแล ทั้งที่ที่ดินผืนนี้ซื้อมาในราคาแพง ปิยคุณพอนึกภาพออก เพราะเขาเคยเห็นสภาพของมัน ตอนที่พ่อไม่ใช้เป็นที่หลบมาเลียแผลใจ ก่อนเขาไปอยู่อังกฤษมาก่อนแล้ว ยิ่งได้ยินว่าทัศนัยมาทำไร่ชาลานาทยาที่นี่ เขายิ่งมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ว่าอย่างไรก็มีคนอยู่ ไม่มีคนงานบ้างเลยหรือไงนะ ปิยคุณอดบ่นพึมพำไม่ได้ มือรัวกดกริ่งอีกระลอก จนเกือบจะถอดใจ แล้วยกโทรศัพท์มากดโทรหาพ่อ ไม่เซอร์ไพรส์อะไรอีกแล้ว แต่ก็ต้องหยุดชะงักไป เมื่อหูได้ยินเสียงใสของใครบางคนดังแว่วมา มาแล้วค่ะ เขาปาดสายตาไปมองทันที ก่อนปะทะเข้ากับร่างแน่งน้อยของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดชาวดอย ที่พ่อค้าแม่ขายมักเอามาขายตามตลาดย่านท่องเที่ยว ที่กึ่งวิ่งกึ่งเดินมาหยุดตรงหน้าด้วยสีหน้าประหลาดใจที่เห็นหน้าเขา มาหาใครหรอคะ ไม่รู้จักเขาไม่ใช่เรื่องแปลก ปิยคุณมองตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า ก่อนถามกลับ คนงานเหรอ คะ คุณพ่ออยู่ไหม คุณพ่อ สีหน้าของหญิงสาวแลดูงุนงงมากขึ้นไปอีก ปิยคุณเหนื่อยหน่ายเหลือเกิน เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเขาจะต้องมาอธิบายว่าตัวเองเป็นใครกับคนแปลกหน้า แต่ช่างเถอะ ไม่เคยเห็นหน้าเขา ไม่รู้จักเขาก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันเป็นลูกชายของคุณทัศนัย เพิ่งกลับจากอังกฤษ มาหาพ่อ แทนที่จะมีเสียงร้องอ๋อกลับคืนมา หญิงสาวดันมีสีหน้าตกใจขึ้นมาเสียเฉยๆ ลูกชาย ทำไม ปิยคุณขมวดคิ้วมุ่น พินิจอีกฝ่ายขณะที่เธอมีท่าทางงกเงินขึ้นมากระทันหัน ค่ะ คุณพ่อไม่อยู่ค่ะ เพิ่งจะออกไปเมื่อเช้านี้เอง แปลกใจที่เธอเรียกเจ้านายว่าคุณพ่อ แต่ไม่ทันจะได้คิดอะไรต่อ เพราะมีเรื่องที่ต้องคิดมากกว่า ไปไหน ปะ ไปฝรั่งเศสค่ะ ฮะ ฝรั่งเศส ไปกับใคร ปิยคุณถึงกับเสียงดัง เขาไม่ได้เตรียมใจที่จะมาเจอสถานการณ์อย่างนี้ นี่เขาตั้งใจมาเซอร์ไพรส์นะ ไม่ใช่ให้พ่อมาเซอร์ไพรส์กลับ ค่ะ อีกฝ่ายตกใจไม่น้อย ที่จู่ๆปิยคุณก็โพล่งขึ้นมา ตอบกลับด้วยน้ำเสียงตื่นๆ ปิยคุณสูดหายใจเข้าเต็มปอด ร้อนรุ่มในอกไม่น้อย ก่อนมันจะทวีโชติช่วงไปอีก เมื่อเขาได้ยินคำตอบอีกคำถามหนึ่งที่เขาเพิ่งถามออกไป แล้วพ่อไปกับใคร ปะ ไปกับคุณแม่ค่ะ คุณแม่ หรือว่า คราวนี้ปิยคุณจ้องหน้าหญิงสาวตรงหน้าตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเขม็งมากกว่าเดิม สัญชาตญาณบางอย่างบอกเขาว่า คนตรงหน้านี่แหละคือน้องสาวนอกไส้ของเขาล่ะ เธอชื่ออะไร เบนความสนใจมาที่หญิงสาวทันที เธอสะดุ้งโหยงน้อยๆ ช้อนตามองราวกับลูกนกกำลังหวาดกลัวสัตว์ที่ใหญ่กว่า ลานนาค่ะ ลานนา อ๋อ ที่มาของชื่อไร่ชา ลานนาทยานั่นเอง เพิ่งจะรู้ว่าลูกของนางงูอสรพิษหน้าตาเป็นอย่างนี้ พลันไล่สายตาพินิจไปยังดวงหน้า สบตากับดวงตาคู่สวยที่แผ่ขนตาเบียดกันจนขึ้นหนาแน่น จมูกโด่งรั้น จนไปถึงริมฝีปากอิ่มสีชมพูเรื่อ ที่อยู่ระหว่างกลางแก้มป่องๆทั้งสองข้าง หน้าตาน่ารัก ผิวขาวผ่อง น่าทะนุถนอมราวกับตุ๊กตากระเบื้องเคลือบ แต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นงูพิษตัวลูก ปิยคุณไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องใจดีอะไรด้วยทั้งนั้น กับคนที่หวังฮุบสมบัติของครอบครัวเขาแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องรักษามารยาทใดๆ เปิดประตู คะ ฉันบอกให้เปิดประตู นี่มันบ้านฉัน เปิดเดี๋ยวนี้ จู่ๆก็เสียงดังขึ้นมา ลานนาตกใจไม่น้อย กระนั้นก็ยอมวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน เอากุญแจมาไขประตูรั้วให้ชายหนุ่มเข้ามาข้างใน โดยลืมไปสิ้นว่า เธอควรจะโทรถามทัศนัยก่อน ว่าผู้ชายตรงหน้าใช่ลูกชายของเขาจริงไหม เพราะเธอไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของปิยคุณมาก่อน แต่ต่อให้โทรไปอย่างไร ทัศนัยคงไม่รับสาย เพราะตอนนี้น่าจะกำลังเดินทางอยู่ จากที่เห็นปิยคุณเดินเข้ามาในรั้ว พร้อมกับกดเบอร์โทรของบิดาโทรออกอย่างบ้าคลั่งแล้ว เธอก็พอจะเดาได้ โถเว้ย ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ อาจารย์หนุ่มก็หัวเสียหนัก เขาเกือบจะโยนโทรศัพท์ทิ้งลงพื้นอยู่แล้ว หากไม่หันมาเห็นหน้าของลานนาเสียก่อน โทรศัพท์เขาเป็นแบรนด์ยอดนิยมรุ่นใหม่ล่าสุด ขืนปาทิ้งไปแล้วก็ มีหวังนางผู้หญิงหน้าเงินคนนี้ จะต้องเก็บเอาไปเป็นของตัวเองแน่ เขาไม่ยอมให้ใครหน้าไหนได้ของของเขากับครอบครัวของเขาไปทั้งนั้น ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เขาก็จะไม่ยกให้ เลยได้แต่กำโทรศัพท์แน่น สูดหายใจเข้าปอดลึกอีกครั้งแล้วออกคำสั่ง เอากระเป๋าของฉันเข้าไปไว้ในบ้านแล้วจัดห้องให้ด้วย ลานาเหลือบมองกระเป๋าลากใบเขื่อง ใบขนาดนี้ไม่คณามือเธอหรอก เห็นตัวเล็กอย่างนี้ เธอขนได้สบาย แต่สิ่งที่เธอสนใจมากกว่านี้ คือเรื่องห้องมากกว่า ให้นาเอากระเป๋าไปไว้ในห้องไหนดีคะ ภายในบ้านสองชั้นหลังโตนี้ มีห้องหับอยู่หลายห้องทีเดียว ถ้าเธอเดาไม่ผิด ห้องของติยคุณคงจะเป็นห้องใหญ่ ที่อยู่ติดกับห้องของทัศนัย หากทว่าติยคุณกลับเหลือบมองมาที่เธอ ด้วยสายตาเย็นชา แล้วยกยิ้มขึ้นมุมปากเล็กน้อย เอาไปไว้ที่ห้องเธอ ฮะ เขาไม่ตอบคำถาม พูดจบก็เดินดุ่มๆเข้าไปในบ้าน ทิ้งให้ลานนามองตามด้วยความสับสน ว่าห้องมีตั้งเยอะ แล้วทำไมถึงจะต้องมาแย่งห้องเธอด้วย ทว่าไม่มีเวลาให้เธอได้คิดหาคำตอบอะไรมากนัก เสียงร้องเรียกก็ดังมาเร่งให้เธอต้องรีบเข้าไปในบ้านด้วยความเร็วแสง ติยคุณมองแผ่นหลังบางที่พยายามแบกกระเป๋าเดินทางของเขาขึ้นไปบนบ้าน แล้วก็ได้แต่หงุดหงิดในใจเพียงลำพัง ในเมื่อทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้ งั้นเขาก็จะจัดการกำจัดน้องสาวที่ไม่ต้องการ ออกไปเป็นรายแรกแล้วกัน หลังจากนี้เขาจะทำตัวเป็นพี่ชายที่แสนดีให้ดูเอง การมาถึงของปิยคุณทำเอาลานนาวางตัวไม่ถูก ตั้งแต่เธอรู้จักกับผู้ใหญ่ใจดีอย่างทัศนัย เธอรับรู้มาตลอดว่าเขามีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยู่หนึ่งคน คนคนนั้นชื่ออะไร อยู่ที่ไหน ล้วนแล้วเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เธอได้ยินจากปากมารดาเท่านั้น แต่ไม่เคยเห็นตัวจริงสักครั้ง ด้วยติยคุณไม่เคยกลับมาประเทศไทยเลย ตั้งแต่ย้ายไปอังกฤษคราวนั้นตามคำบอกเล่าของคนเป็นพ่อ ใช่ ทัศนัยเป็นพ่อของเธออีกคนแล้วในตอนนี้ เธอนับว่าเขาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ที่แม่มาบอกว่าหล่อนตัดสินใจแต่งงานกับพ่อม่ายลูกติดคนหนึ่ง ตอนแรกลานนาก็ค่อนข้างจะประหลาดใจ ตกใจ และไม่เห็นด้วยอยู่เหมือนกัน ทว่าเมื่อได้รู้จักกับทัศนัยแล้ว รวมถึงได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างมา ก็ทำให้เธอค่อยๆเปิดใจให้กับพ่อใหม่คนนี้ทีละน้อย จนในที่สุดก็กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน หนูนาไม่ต้องห่วง ลุงจะรักและดูแลหนูเหมือนเป็นลูกสาวแท้ๆของลุง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ดูแลคุณแม่หนูดีๆก็พอ ไม่ได้หรอก ลุงรักแม่ของหนู ลุงก็ต้องรักหนูด้วย ลุงจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ลุงให้สัญญา เสียงของทัศนัยในวันที่ผู้ใหญ่ทั้งคู่มาบอกเธอว่าตัดสินใจจะลงเอยกันอย่างไร ดังก้องเข้ามาในหัวของหญิงสาว เธอยังจำวันนั้นได้ว่ามันน่าตื้นตันอย่างไร แต่วันนี้กลับเป็นความงุนงงว่าเธอไปทำอะไรผิดหรือเปล่า การได้เจอหน้ากับพี่ชายต่างสายเลือดถึงได้ดูไม่ราบรื่นเอาเสียเลย ไม่ราบรื่นจริงๆ อาจจะเป็นเพราะเธอไม่ได้เตรียมใจมาก่อนด้วยก็ได้ ลานนาย้อนคิดไปว่าก่อนที่ทัศนัยกับลัคนาจะไปที่ฝรั่งเศส มีใครได้บอกอะไรไว้ไหมว่าติยคุณจะมา ไม่ เธอมั่นใจว่าไม่มี แล้วการที่ติยคุณโผล่มาอย่างนี้ มันหมายความว่า จะเอากระเป๋าไปเก็บอีกนานไหม เก็บเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่าง ฉันมีเรื่องอยากจะถาม เสียงร้องเรียกดังเข้ามาในโสต ทำเอาหญิงสาวที่กำลังครุ่นคิดอยู่ตามลำพังสะดุ้งโหยง หันไปมองประตูห้องก่อนจะย่นคิ้วเมื่อได้ยินเสียงอีกครั้ง หูหนวกหรือไง จะต้องให้ฉันเสียงดังอีกถึงเมื่อไหร่ถึงจะโผล่หัวมา ไปกินรังแตนจากที่ไหนมากัน ลานนาไม่เข้าใจเลยว่าไปทำอะไรขัดหูขัดตาเขาตอนไหน เขาถึงได้หัวเสียขนาดนี้ หรือเป็นเพราะเจ็ตแลกไม่หายกัน ถึงได้หงุดหงิดไม่เลิก ลานนา ค่ะ ลงไปแล้วค่ะ ได้ยินเสียงเรียกอีกครั้ง เธอจึงร้องขานกลับไป ก่อนรีบพาตัวเองลงไปข้างล่าง ที่ห้องนั่งเล่นมีติยคุณนั่งทอดกายอยู่บนโซฟา เขาเหลือบมามองเมื่อเห็นเธอกึ่งวิ่งกึ่งเดินลงมาจากบันได ทีนี้ก็บอกฉันสักทีว่าพ่อฉันไปไหน เขาอยากรู้เรื่องนี้ ขณะที่ลานนาละล่ำละลักตอบ ไปฝรั่งเศสค่ะ นาวนาบอกไปแล้วนะคะ เขาเหลือบมองใบหน้ากลมเล็กน้อย รู้ว่าบอกไปแล้ว แต่ไปทำไม พ่อฉันมีธุระอะไรที่นั่น ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นพ่อเดินทางออกนอกประเทศตั้งแต่แม่ตาย ขนาดเขาไปเรียนอยู่อังกฤษตั้งหลายปี ยังไม่เคยโผล่หน้าไปเยี่ยมสักครั้ง นี่เดินทางไปถึงฝรั่งเศส มันต้องมีอะไรแน่ ก็ ก็ ลานนาอึกอัก ไม่แน่ใจว่าควรตอบดีไหม คำตอบของเธอจะทำให้พ่อลูกมีปัญหากันหรือเปล่า เพราะดูทรงแล้ว เหมือนทัศนัยจะไม่ได้บอกอะไรกับลูกชายเขาไว้เลยแม้แต่น้อย ฉันถามอะไรไปก็ตอบมาสักที ขึ้นเสียงด้วยความหงุดหงิดใจอีกแล้ว ลานนาสะดุ้งน้อยๆ ก่อนตัดสินใจในห้วงวินาที ไปเที่ยวนะคะ เที่ยว กับใคร เออ เออ คุณแม่ แม่เธอน่ะเหรอ คราวนี้หญิงสาวพยักหน้าให้เป็นคำตอบ พลางเหลือบมองใบหน้าของติยคุณที่แลดูจะเคร่งเครียดขึ้นมา อย่าเสนอหน้ามาบอกฉันอีกเชียวว่าไปฮันนีมูนกัน ลานนาจะไปพูดอะไรได้ เธอได้แต่เม้มริมฝีปากแน่น ในเมื่อไม่ให้เธอตอบ เธอก็ไม่ตอบ แต่เท่านี้ก็เป็นคำตอบให้กับติยคุณแล้ว ว่าสิ่งที่เขากำลังสงสัยเป็นไปตามนั้น พวกเธอนี่มัน หวังอะไรจากพ่อฉันจริงๆด้วย เขาหลุดปากพูดในสิ่งที่คิดออกมาจนได้ ตอนนี้มั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า สิ่งที่เขาคาดเดาเอาไว้ไม่ใช่เรื่องผิดคาดสักนิด สองแม่ลูกคู่นี้หวังประโยชน์เรื่องการเงินจากพ่อของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย คิดดูแล้วกัน ผู้ชายอายุหกสิบกว่าจะมาแต่งงาน มันใช่เรื่องปกติที่ไหน ถึงแม้ว่าติยคุณจะรู้ว่าความรักเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยก็ตาม แต่มันต้องไม่ใช่กับพ่อเขา ที่แต่งงานปุบปับปานสายฟ้าฟาด โดยไม่ถามความเห็นเขาสักคำอย่างนี้ พวกงูพิษ หลุดปากออกมาอีกคำ ลานาได้ยินตั้งแต่ประโยคเมื่อกี้แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าได้ยินถูกไหม กระทั่งมาได้ยินประโยคล่าสุด พี่ติหมายถึงใครเหรอคะ ถามเพื่อความแน่ใจ หากแต่ได้สายตากุ่นโกรธกลับคืนมาแทน เมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าอะไร คะ ฉันถามว่า เรียกฉันว่าอะไร เป็นอะไรถึงต้องให้ฉันพูดซ้ำบ่อยๆ สมองพิการเหรอ คำพูดคำจารุนแรงขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ลานายังงุนงงอยู่ว่าตัวเธอทำอะไรผิดกันแน่ กระนั้นก็พอจะจับทางได้แล้วว่า มันต้องเกี่ยวข้องกับการที่เธอและแม่มาอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างแน่นอน นาเรียกว่าพี่ติค่ะ อย่างไรก็เถอะ เธอตอบไปตามความจริงก่อน พลันนึกถึงคำพูดของทัศนัยขึ้นมาว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งเธอได้รู้จักกับติยคุณอย่างเป็นทางการ เขาจะเป็นพี่ชายของเธอ เพราะฉะนั้นเธอเรียกเขาว่าพี่ได้เลย อย่างไรเสียก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว แต่ในความเป็นจริง ดูเหมือนว่าคนถูกเรียกจะไม่ใคร่นับเธอเป็นน้องเลยแม้แต่น้อย ใครสั่งใครสอนให้เธอเรียกฉันอย่างนี้ อ้อ คงจะเป็นพ่อสินะ มีเสียงหัวเราะขึ้นจมูกดังแว่วมาให้ได้ยินหนึ่งคำรบ ลานาไม่ตอบอะไร ได้แต่ปล่อยให้ติยคุณพรั่งพรูสิ่งที่อยู่ในใจออกมา ราวกับว่าเขาอดกลั้นกับสิ่งนี้มานาน จนทนกักเก็บไว้ในใจไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เธอกับแม่ก็แค่พวกงูพิษที่หวังจะมาชุบมือเปิบ เอาสมบัติจากพ่อของฉัน อย่านึกนะว่าฉันไม่รู้ วินาทีนี้ ลานาเข้าใจในทันทีเลยว่า ทำไมติยคุณถึงไม่ยินดีกับการได้เจอหน้าเธอ เขาคงจะคิดอะไรต่อมิอะไรไปไกลแล้ว โดยเฉพาะการเข้าใจผิดเรื่องที่เธอกับแม่มาหวังฮุบสมบัติของทัศนัย นาไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะคะพี่ติ ใครพี่เธอ ถูกสวนมาอย่างนี้ก็ปิดปากฉับ ลานนาไม่กล้าพูดอะไรออกมา ขณะที่ติยคุณขยับตัวขึ้นนั่งหลังตรง แล้วส่งเสียงถามอีกครั้ง ฉันถามว่าใครพี่เธอ ขออภัยค่ะคุณติ หญิงสาวรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณทันที ว่าควรต้องเรียกคนตรงหน้าว่าอะไร คราวนี้เหมือนติยคุณจะพอใจ เขาพ่นลมหายใจออกมาเต็มแรง ก่อนจะเอื้อนเอ่ยประโยคที่จับแพะชนแกะมั่วไปหมด ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อถึงได้อยากไปฝรั่งเศสขึ้นมาจนเนื้อตัวสั่น ที่แท้ก็คงแม่งูพิษของเธอออดอ้อนออเซาะขอให้พาไปละสินะ แง่ล่ะ พวกคังคกขึ้นวอ ไม่รู้จักประมาณตนจะเป็นอย่างนี้ ไม่เคยมี พอเห็นสมบัติของคนอื่นเข้าหน่อยก็ตาวาว คิดว่าเป็นของตัวเอง เลยใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มาครอบครอง คุณติคะ ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ ลานนาเถียงเสียงดัง เข้าใจผิดไม่พอ ยังต่อว่าแม่ของเธอเสียเสียหายหายด้วย ทั้งทั้งที่แม่เธอนั้นไม่ได้เป็นคน ไม่ใช่แบบนั้นแล้วคือแบบไหน เท่าที่ฉันเห็น ก็คือพวกเธอรีบเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าเข้ามาอยู่ในบ้านพ่อฉัน แล้วแม่เธอก็จับพ่อฉันแต่งงาน พาไปฮันนีมูนที่ฝรั่งเศสหน้าชื่นตาบาน ไม่รู้จักมียางอาย ก็มันไม่ใช่แบบนั้น แล้วเป็นแบบไหน คุณติก็ช่วยหยุดฟังที่นาพูดสักหน่อยก่อนได้ไหมล่ะคะ ต่างคนต่างเสียงดังใส่กัน ลานนาดูจะยอมไม่ได้เลย เมื่อมีคนมาว่าแม่ของตัวเอง หากแต่ติยคุณกลับยิ้มเยาะขึ้นมา ราวกับว่ารู้จุดอ่อนของหญิงสาวว่าคืออะไร ถ้าอยากให้ฉันช่วยฟัง งั้นเธอก็ช่วยทำให้ฉันพอใจเหมือนกับที่แม่ของเธอทำให้พ่อฉันพอใจก่อนสิ คุณติหมายถึงอะไรคะ สีหน้าของหญิงสาวแปรเปลี่ยนไปในทันที ก้อนเนื้อในอกข้างซ้ายเต้นระทึก เกรงเหลือเกินว่าจะเป็นเรื่องอย่างว่า เพราะถ้าเป็นเรื่องนี้ บอกได้เลยว่าเธอไม่พร้อมจะรับมือทั้งนั้น ยิ่งตอนนี้อยู่บ้านตามลำพังกับเขาแค่สองคน ทุกอย่างมันสุ่มเสี่ยงมาก ติยคุณไม่พูดอะไร คว้าเอาแก้วน้ำส้มที่เขาไปรินมาจากตู้เย็นมาถือไว้ในมือ ก่อนเทรถลงไปบนพื้นพรมที่เขาวางเท้าอยู่ น้ำส้มราดรถบนพรมสีขาวจนเป็นดวงวงกว้าง บางส่วนกระเซ็นไปเปรอะเปื้อนรองเท้าหนังที่เขาใส่เข้ามาเหยียบพื้นบ้าน โดยไม่สนใจว่าบ้านจะเลอะเทอะหรือไม่ เช็ดรองเท้าให้ฉัน บางทีฉันอาจจะฟังเธอบ้างก็ได้ ลานนาโล่งใจในประเด็นที่เป็นกังวลอยู่เป็นปลิดทิ้ง ก่อนนิ่วหน้าเมื่อได้รับรู้ว่ากำลังถูกหมิ่นศักดิ์ศรีอยู่ เรื่องอะไรที่นาจะต้องก้มลงไปเช็ดรองเท้าให้ล่ะคะ ไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่อย่าลืมไปว่าเธอเป็นแค่คนอาศัย ถ้าไม่พอใจก็เชิญเก็บกระเป๋าออกจากบ้านหลังนี้ไปได้เลย ที่ติยคุณพูดมาไม่ผิดเพี้ยนเลยสักคำ ลานนากับลัคนาเป็นผู้อาศัยจริงๆ และพวกเธอก็ไม่มีที่ไป หากไม่ได้ทัศนัยช่วยเหลือเอาไว้ละก็ เธอคิดไม่ออกเลยว่าตอนนี้เธอกับแม่จะเป็นอย่างไร ถ้าหากลานนาตัดสินใจบุ่มบ่ามออกจากบ้านไปด้วยศักดิ์ศรีอะไร มีหวังแม่ของเธอได้ตกที่นั่งลำบากแน่เมื่อกลับมาถึงไทย เธอจะไม่ทำให้ความสุขของแม่ที่ปรารถนามานานต้องพังทลาย เพียงเพราะคนไม่น่ารักเพียงคนเดียวหรอก ว่าไง จะทำหรือไม่ทำ ฉันไม่ได้บังคับ ไม่บังคับ แต่ก็เหมือนบังคับ เพราะเธอต้องเลือก ลานนามองใบหน้าคมที่ยิ้มเย้ยใส่อย่างผู้มีชัยครู่หนึ่ง ก่อนตัดสินใจทิ้งตัวลงนั่งคุกเข่า พร้อมกับหยิบม้วนทิชชู่บนโต๊ะมาถือไว้ในมือ ทว่าทันทีที่เธอกำลังจะเช็ด เขากลับแย่งทิชชู่จากมือเธอไป ใช้เสื้อเธอเช็ดซะ อะไรนะคะ ฉันบอกให้ใช้เสื้อเธอเช็ด หูมีปัญหาจริงๆด้วย จะให้เช็ดได้อย่างไรล่ะ ลานนากัดริมฝีปากอย่างลืมตัว ผู้ชายคนนี้ได้คืบจะเอาศอก เธอเกือบตัดสินใจปฏิเสธอยู่แล้ว ถ้าหากว่าหูไม่ได้ยิน เลือกเอาระหว่างไสหัวออกไปตอนนี้เลย กับยอมทำให้ฉันพอใจ เธอมีทางเลือกไม่มากนัก เธอมีทางเลือกไม่มากจริงๆ ยิ่งคิดถึงชีวิตตัวเองก่อนหน้าที่จะมาเจอทัศนัย จึงตัดสินใจได้ไม่ยาก ขอใช้ชายเสื้อเช็ดได้ไหมคะ เธอต่อรอง ติยคุณผายมือเป็นเชิงบอกว่าเชิญ หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าปอด ดึงชายเสื้อของตนออกมาข้างหน้า แล้วโน้มตัวลงไปเช็ดคราบน้ำส้ม ออกจากรองเท้าของชายตรงหน้าให้จนแห้ง พอเสร็จสิ้นก็เงยหน้าขึ้นมา เธอกลับพบกับสายตาเย้ยหยันจากเขาจนเธอหน้าชาไปหมด นี่เธอต้องยอมเสียศักดิ์ศรีขนาดนี้เลยหรือ เอาล่ะ ที่นี่อยากพูดอะไรก็พูดมา ฉันจะยอมฟัง เขาเอนหลังพิงพนักโซฟา ยกขาขึ้นไขว่ห้าง รอฟังคำแย้งจากหญิงสาวที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เดิม หากแต่ลานนาไม่มีอารมณ์จะเล่าอะไรแล้ว เธอหุนหันลุกขึ้น แล้ววิ่งขึ้นไปบนบ้าน โดยไม่สนใจว่าติยคุณจะต่อว่าอะไรตามหลังหรือไม่ ทำไมชีวิตใหม่ของเธอจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ถ้าเธอรู้ว่าจะต้องมาเป็นครอบครัวเดียวกับคนอย่างนี้ เธอคงจะค้านงานแต่งงานของแม่หัวชนฝา ไม่ปล่อยให้ใครมาดูแคลนเธอกับแม่ซึ่งซึ่งหน้าอย่างนี้หรอก เสียงประตูห้องดังโครมครามตามมาให้ได้ยิน ติยคุณพอจะเดาได้ว่ามันคงจะเป็นประตูห้องที่เขาเข้ายึดครอง ลานนาลืมไปแล้วละมั้ง ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ห้องของเธอ แต่เป็นห้องของเขาแล้ว ช่างมันเถอะ เขาจะเมตตาให้หญิงสาวได้ไปตั้งหลักก่อนแล้วกัน เพราะนี่เป็นเพียงการทักทายเล็กๆน้อยๆ หลังจากนี้จะมีคลื่นระลอกใหญ่ตามมา จนเธอรับมือไม่ไหวอย่างแน่นอน